ใช้น้ำตาทั้นเป็นร้องให้ทั้งน้นงมีเขาและเธอทั้งหมดแักแล,แล้วเกลาใจเธอไน้มาใเธอได้มาไกลตุ้งชาดุดีน้ำตา่ไม่หนใจ